สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ดร.กฤษปลื้มจำเลยจริงหรือเห็นเป็นแค่บันไดลิง กฤษบอกว่าคนไทยมีสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นผมก็ใช้สิทธินั้นเปิดมุมมองของผม ที่มีต่อกฤษและจำเลย ในวันที่กฤษไปเยี่ยมจำเลยนะครับ ขอวิจารณ์แบบตรงไปตรงมานะครับ คือผมไม่เชื่อว่ากฤษจะนิยมชมชอบจำเลยจริง ถ้าเราไปดูเส้นทางชีวิตของกฤษ สำหรับผม ผมไม่เห็นว่ากฤษเป็นสื่อนะครับ แต่ผมเห็นกฤษเป็นนักการตลาด เอาจริงๆคนมีความรู้ระดับด็อกเตอร์ไม่น่าจะต้องพึ่งมาดามลาเต้ในการดันช่อง คนที่กฤษเคยพูดชัดเจนว่ามีบุญคุณดันช่องให้ คือมาดามลาเต้กฤษถึงกับบอกว่า ต้องตอบแทนบุญคุณลาเต้ มาวันนี้ลาเต้โดนจำเลยและพวกเขี่ยทิ้ง แล้วเอาเท้าขยี้ซ้ำ แต่กฤษก็ยังเดินหน้าเข้าหาจำเลยเพราะเป้าหมายของกฤษก็คือ ยอดคนติดตามหลักแสนที่เขาหวังจะได้ ตามด้วยถ้วยรางวัลจาก YouTube ฉลองแสนซับกฤษเป็นคนที่หลงไหลในชื่อเสียงอยากโด่งดังในโลกโซเชียล สิ่งที่เขาทำที่บอกว่าเขาเป็นเจ้าของรางวัลปักษาอะไรสักอย่างมันคือสูตรสำเร็จทางการตลาด ที่เอารางวัลมาล่อให้คนเข้าร่วมกิจกรรมเชิญคนใหญ่คนโตในจังหวัด มาเป็นคนมอบรางวัล แล้วทำข่าวเผยแพร่ในโซเชียล ความฝันของกฤษอีกเรื่องก็คือการได้เป็นนายกสมาคมสื่อโซเชียลแห่งประเทศไทย แต่ผมว่ากฤษไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ คนจะเป็นสื่อมวลชนได้ต้องไม่สอนจำเลยให้ใช้ความรุนแรง ไม่สอนให้เลี่ยงกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการมาเป็นยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยขนาดนี้ ก็ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองเป็นสื่อ ผมเข้าไปดูช่องของกฤษหลายคลิปมากที่มีคำหยาบและใช้ถ้อยคำรุนแรงจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าถ้ากฤษตั้งสมาคมสื่อโซเชียลร่างจรรยาบรรณของสื่อโซเชียลที่จะมาใช้บังคับสมาชิกจะเป็นยังไง กลัวจริงๆว่าจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าเป็นสื่อโซเชียลห้ามขู่แต่ให้ตีกันเลยเพราะโทษเบากว่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มาหาจำเลยถึงที่คุ้มไหมด็อกเตอร์ ก็แค่ด็อกเตอร์ห้องแถวปริญญาโหลกระทรวงศึกษารับรองมาตรฐานที่มันจบมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถึงว่าต้องหาเกาะจำเลยกิน พูดได้ยอดเยี่ยมมากครับคุณสัน คุณสันคะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ท่านทรงหลั่งน้ำลงแผ่นดินเรียกว่าทรงหลั่งน้ำอะไรนะคะพี่จำไม่ได้ ขออนุญาตตอบแทนคุณสันค่ะ เรียกว่าหลั่งน้ำทักษิโณทก จริงของเพทุกอย่าง ลุงต้มหากินกับพญานาคปาริจิตเลยมีแต่หัว และก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่โพสต์นี้จะได้โพสต์ออกไป คุณสันยังมีการโพสต์ถึงความในใจที่ก่อนหน้านั้นคุณสันบอกว่าจะยุติในการติดตามคดีของน้องชมพู่ซึ่งเกิดจากความขัดแย้ง กับคนใกล้ชิดแม่น้องชมพู่นั้นและคุณสันก็ได้ออกมาโพสต์ ถึงบอกว่าโพสต์นี้นั้นจากใจผมถึงทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องและ FC ของช่องต่างๆรวมถึงคนที่ติดตามช่องสันตติกุลที่ให้กำลังใจส่งข้อความแสดงถึงความปรารถนาดีต่อผม กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมประทับใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากกับกำลังใจที่ได้รับจากทุกๆคน ผมเองไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะมีคนห่วงใยเรามากขนาดนี้ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับ ผมจะกลับมาทำหน้าที่ตามคดีน้องชมพู่และร่วมมือกับทุกท่านเรียกร้องความยุติธรรมให้เด็กน้อยคนหนึ่งที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ อย่างเต็มความสามารถ ไม่ใช่เพื่อใครนะครับ แต่เพื่อเด็กที่ตาย และเพื่อตอบแทนความปรารถนาดีความห่วงใยของทุกคนที่มีต่อผม จุดยืนของช่องผมยังเหมือนเดิมคือตามคดีอย่างตรงไปตรงมายืนอยู่ข้างเจ้าหน้าที่รัฐ และเปิดโปงพวกที่เข้ามาหาผลประโยชน์ในทางมิชอบจากคดีนี้ทุกกรณี มีเรื่องหนึ่งที่ผมจะชี้แจงเรียนแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบก็คือผมไม่ได้มองว่าผู้สูญเสียเป็นคนไม่ดีจนถึงกับยอมรับไม่ได้ ทุกคนมีข้อดีข้อเสียปะปนกันไป แต่ที่ผมเห็นก็คือ บางเรื่องผู้สูญเสียวางตัวไม่เหมาะสม ขอไม่ลงในรายละเอียด ในความคิดของผมการเป็นมิตรที่ดีต่อกันเราควรจะตักเตือนกันได้ครับไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเขาเองดังนั้นก็อาจจะมีบางครั้งที่การวิพากษ์วิจารณ์ของผม อาจจะกระทบความรู้สึกของ FC ผู้สูญเสียบ้างก็อยากให้เข้าใจนะครับ ส่วนประเด็นที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าผมถอดใจ อาจจะย้ายข้างไปอยู่ฝั่งจำเลยขอยืนยันไว้ตรงนี้นะครับ สันตติกุลไม่มีวันย้ายข้างแน่นอนจุดยืนเรื่องนี้ผมชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ฝั่งจำเลยช่องสอดรู้สอดเห็นที่พูดว่าผมให้ผู้สูญเสียเลือกข้างเข้าใจผิดนะครับผมไม่เคยบังคับให้ใครเลือกข้างที่ผมตั้งคำถามไปยังผู้สูญเสียเพียงแค่ผมอยากฟังความเห็นของผู้สูญเสียว่า มองผมเป็นมิจฉาชีพเหมือนที่เป้คนสนิทของผู้สูญเสียมองหรือไม่ สอดต้องอ่านสิ่งที่ผมเขียนให้ดีๆใช้สมองมากขึ้นนะสอด ซึ่งหลังจากที่คุณสันได้มีการโพสต์นี้ลงไปนะคะ ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาให้กำลังใจและแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามที่คุณสันได้กลับมา เพื่อที่จะมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่ โดยได้มีคอมเมนต์เข้ามาว่าดีใจที่กลับมานะคะคุณสันสู้ๆค่ะดีใจที่คุณสันกลับมาดีใจมากกลับมาค่ะ ยินดีมากนะคะ จัดหนักๆต่อเลยครับ สติปัญญาความรู้ความสามารถทัศนคติที่ดีกล้าคิดกล้าเขียนเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่าถอดใจนะคะทวงถามความยุติธรรมให้สังคมต่อไป เราชื่นชมคุณมาตลอดอย่าให้มารมาหัวเราะเยาะใส่คุณได้ ให้กำลังใจคนดีๆ ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนหนึ่งสุดยอดค่ะคุณสัน เราก็ยังเชื่อและหวังเสมอว่ากระบวนการยุติธรรมจะนำตัวฆาตกรที่ทำเด็กตัวนิดเดียวเสียชีวิตอย่างทรมานน่าสงสารจับใจมารับกรรมให้ได้ไวๆ ปิดทองหลังพระทำความดีต้องอดทนและทำอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องให้ใครยอมรับ ปิดทองจากหลังพระล้นมาด้านหน้าก็จะมีคนเห็นเอง ความดีก็เช่นกัน เมื่อเราทำดีตลอดเวลา ก็จะมีคนเห็น เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยืนอยู่ข้างความถูกต้องค่ะ อย่าไปสนใจพวกปากเสียเลยตามคดีน้องต่อดีกว่าค่ะ ดีใจที่คุณสันกลับมา ดีใจที่คุณสันไม่ปล่อยให้พวกเรานั้นขาดบุคลากรดีๆไปค่ะ ในฐานะกัลยาณมิตรที่ดีควรให้คำแนะนำตักเตือนกัน เมื่อเห็นว่าคนที่เราคบหาทำหรือพูดในสิ่งที่อาจจะเสียหายกับตัวของเขาเอง คุณสันก็ได้ทำมาโดยตลอด ผลลัพธ์อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณสันคาดหวังไว้ ก็ถือว่าคุณทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วค่ะ ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ คุณสันคือแม่เหล็กทางปัญญาคนหนึ่งที่สายตาเราจ้องอ่านผ่านทุกตัวอักษรที่คุณสันบรรจงเขียนจากใจจริง เราปัญญาชนกันแล้ว อ่านแล้วพินิจวิเคราะห์ตามได้ อย่างอิ่มเอมใจในทุกโพสต์ ต้องขอบคุณที่ชี้ทางสว่างทางปัญญาให้กับกลุ่มเราครับ ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งเราไปไหน ขอชื่นชมจากใจจริงครับ ทำเพื่อน้องชมพู่เพื่อเด็กน้อยตาดำๆขอบคุณมากๆค่ะคุณสันเป็นกำลังใจให้ค่ะ